แล้วแต่ว่า
การตลาดอะไรยังอาจจะไม่พร้อม
ยังเป็นหนึ่งดาบอยู่ใบสุดท้ายเหมือนกับว่า ถ้าจะทำอ่ะ ถ้าจะออกอ่ะต้องตัดสินใจให้แน่วแน่เด็ดขาด บอกว่าฉันตัดสินใจแล้วเอาวะ ออกละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำได้นะคะ หุ้นส่วนกับเพื่อนใช่ค่ะ มันต้องแบบ สมมติ จะผลิตอาหารเสริมได้เร็วๆนี้ไหมคะ มันต้องมีความรู้แล้วก็ความพร้อม
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษา
มีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาอาจารย์ทับบอก
ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
คุณรงแชร์ได้ยังคะ
จัดของขวัญมา 9,999 ชิ้น
มีคนบอกว่าเอารูปพระมาถามพระยัง
อ๋ออย่าไปใส่ใจบล็อกไปเลยไม่ต้องสนใจมันหรอก
ต้องถามด้วยเหรอคะถ้าเป็นคุณคุณจะถามใช่ไหม
อย่าไปใส่ใจมันเลย เจอเยอะแยะ
ย้อนกลับไปถามยังไงอะคะท่านมรณภาพไปแล้วอะค่ะ
เออ
ถามยังไงคะคุณจะถามใครคะถ้าเป็นคุณคุณจะถามใคร เขาทำมาเพื่อให้
บูชา
ลูกหลานใช้ประโยชน์มาบูชามา
ทำมาเพื่อให้ลูกหลานบูชา
อะไรอย่างนี้ ถามใครอะต้องถามใคร เราศรัทธาเราต้องถามใคร ถ้าเป็นคุณคุณจะถามใคร
เลอะเทอะกันนะมาเลอะเทอะกับเราเยอะแยะ
ก่อนอาจารย์จะบล็อกต่ออาจารย์มาทีถ้าเป็นคุณคุณจะถามใคร คุณรงคะคุณรงแชร์ได้ยัง